สวัสดีครับ พบกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
กำลังพากันกลับบ้านพี่น้องนี่เห็ดที่เราได้มาก่อนหน้านี้ครับ แต่ยังบ่ทันถึงบ้านพี่น้อง หมานอีกแล้วพี่น้องนี่ดิ พากันมาเจอเห็ด
ขาวสะดุดตาข้างทางเลยจ้ะ
เห็ดโคนขาวออกข้างทางนี่พี่น้องถนนที่บ่าวเคนวิ่งผ่านนะเส้นนี้
โอ้
ต้องวิ่งประจำ
จักดอกเนาะ เดี๋ยวจะแกงอยู่เนาะ
มาลุ้นกันมาลุ้นกันพี่น้อง
ดี
โธ
สอง่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10พอดี โบราณเลยที่บอก
นี่สองดอก
โบราณเลย
<laughs> เฮ้ยสาม
ใช่
นั่นด
สามดอกินี่เด้เนี่ย
ได้อยู่ ได้อยู่ได้เติมกันอยู่
ไปเติมกันเยอะลอง
โอ้บอกขึ้นแล้วสติ๊กรุ่นนี้
บอกขึ้นแล้วเนาะ ขุดอย่างเดียว
บ่เสียมกับมีดเลยจ้า ดินฟ้า ดินถือฝนแบบนี้ โอ้ย
ดี
ได้แบบนี้สวย หาเห็ดเราก็บอกไปได้พี่น้อง ว่าสิเจอแบบไหนเนาะ ติโต ดอกงามขนาดเลย
นี่ สวยป่ะพี่น้อง
งามขนาดเลย
โอ้ สวยมากเลย
หลายก็ไม่ได้นะ เจอหน่อยแค่หมูนี่
รอบหน้ามันจะออกอีกแบบนี้ค่ะ
ออกไปสุดนะ
ออกบ่สุด มาโอเคสามดอก
ที่เท่า
นี่อ่ะหมอเคนถือสติ๊กดู
งามขนาด ตะกร้าไว้
ไม่ดอกหน่อยเนาะ
จ้า เดี๋ยวเราจะเดินลงไปหาอีกสักหน่อยครับ เผื่อเจออีกเนาะสาวติ๊กเนาะ
จ้า
เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้องถ้าเจออีก เดี๋ยว ที่เจอมากเจอน้อยซ้ำใดเนาะเดี๋ยวมาลุ้น นี่ครับพากันเดินหาได้สักพักแล้วกลับมาถึงบ้านแล้วพี่น้อง
บ่ได้เพิ่มจ้ะ
มาได้เพิ่มครับ เลยสิพากันมาแกงสู่พี่น้องกินซะเลย เพราะว่าพี่น้องไปหามาแต่เช้าเนาะ
แถวติ๊กสิบ่ได้แกงเบิดเด้อจ้ะเดี๋ยวสิเลือกแกงจักครึ่งเนาะบ่เคนเนาะ
จ้านี่เลือกแต่ดอกงามๆแกงพี่น้อง ดอกงามๆตะมุตะมุ พี่น้องหลายคนก็อยาก มาหลายวันแล้วสติ๊กแกงสู่กินแน่ พี่น้องหลายคนอยู่ทางเมืองนอกก็มีเนาะ
จ้า
คิดอยาก
เดี๋ยวสติ๊กเลือก
พี่น้อง
จะ
ระหว่างสติ๊กเลือกนี่อ้างอีกแล้วคนมักอ้างพี่น้องนี่ดีดีดีเขียวแล้ว ดี ฝีมือบ่าวเคนล้วนๆเลยเด้อนี่นี่ อันนี้จะเป็น หมักแตง หมักแตงมีสองอย่าง มีหน่วยเล็กกับหมักแตงใหญ่ เขาเอิ้นหมักแตงอย่างสติ๊กนี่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 ทองมันพี่น้อง หมักแตงน้อย อันนี้กับหมักแตงใหญ่แตงลาย มะเขือ บวบ พริกยังบ่ทันเกิดอยู่สติ๊ก พริกก็เกิดซ่าแท้
มันยังสมยมมันเยี่ยมกันเต็ม
มะเขือ อันนี้มะเขือ มีมะเขือยาว มะเขือเขียวๆอ่ะเขาเอิ้นมะเขือเปราะ กับมะเขือขาวๆมั่วมัดนะมะเขือปลูกผักก็ได้ปะจื้อ
จำ
อันนี้เป็น ต้นกระเจี๊ยบพี่น้องดี เดี๋ยวโอเคก็ทำการขยาย ให้เรียบร้อยพี่น้อง มะเพชรเขายังบ่เกิดเลยอ่ะคือเกิดซ่าแท้
บ่รู้อัตราการงอกของมันว่ามันจะ งอกอยู่
นี่ยังบ่เกิดเลย แต่มะเขือนี่เกิดหมดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราทำการขยายเรื่อยๆพี่น้อง สติ๊กล่างเห็ด เผา ให้สาวติ๊กล้างไปเรื่อยๆก่อนเนาะ เดี๋ยวล้างเสร็จแล้วเรามาแกงกันครับ
พี่น้องขาวจั๊วะ
ดอกเพิ่น งามๆ ล้างเรียบร้อยแล้วครับ นี่ดอกขาวๆอ้วนๆ
ล้างแล้วเราก็มาตัดเป็นชิ้นพอดีคำ
ดอกของเพิ่น ถ้าเพิ่นเป็นดอกเพิ่นสิตัน แต่ขาเพิ่นก็ยังเป็นโพรงเหมือนเดิม
ดอก นี่ดอกสำนีสติ๊กมักพี่น้อง มันจะกรอบหวาน มันก็คล้ายๆกัน แต่เอาจริงๆแต่ว่าหักแบบนี้มันจะกรอบกว่า
ครับ กรอบ กรอบกว่าเห็ดปวก หัวแหลมนำ
จะมาแกงกินกัน
แต่ความหวานนี่บ่แพ้กัน เพราะว่าพี่น้องถามหลายคนรสชาติเป็นแบบใด
อันนี้อยู่ในวัยเห็ดทอด นี่เพิ่นสิเป็นเมือกๆลื่นๆ
<laughs> ดอกยังน้อยเนาะ
หมู่เมื่อกี้นี่แหละ หมู่สุดท้ายเมื่อกี้นี่ค่ะ
เสียดายแต่เพิ่นหน่อยเนาะ
หลายๆให้ก็บ่ได้
พอดีเลยเรามาเอ็ดกินสู่พี่น้องกิน เพราะพี่น้องขอมาหลายคลิปแล้ว พาไปหาแล้วพามาแกงสู่กินแน่
พาแต่พี่น้องไปหาแล้วพี่น้องบ่ได้กินนำจักเทื่อเนาะ
เฮ้ยบ่ได้กินนำจักเทื่อ มามื้อนี้ แกงเห็ด ร้อนๆ
อ่ะเดี๋ยวให้สติ๊ก
ตัดไปเรื่อยๆก่อนเนาะ
ตัดเป็น จ้า เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนการแกงกันจ้า มาพี่น้องมาแกงกันแบบนี้ ใส่ พริกลงไป ตามด้วยน้ำปลาแดกปลาร้าจ้า เสียงเจ้านายด้วยพี่น้องเจ้าเจ้าอยู่นะ ตามด้วยเห็ดเลยจ้า นี่ รอให้เห็ดของเราสุกก่อนจ้า มาจ้ะพี่น้อง เห็ดของเราสุกแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายใส่ใบแมงลักหรือผักอีตู่ลงไปจ้า ก่อนหน้าเมื่อกี้สติ๊กใส่มะขามเปียกไปหน่อยนึงเด้อพี่น้อง เพิ่ม ความเปรี้ยวไปหน่อยนึงจ้ะบ่มีผักติ้วก็เลยใส่มะขามเปียกแทน เป็นอันว่าเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันจ้าบัดนี้ เฮ็ดข้าวปุ้นมาเลย เด็กหน่อย
เรียบร้อยแล้วครับ เมนูของเรา
โอ้
วันนี้ โอ้ย มีหลายอย่างเลย มีแกงเห็ด
แกงเห็ด
ส้มตำก็มี ข้าวปุ้น แล้วก็มีผัดเห็ด
อันนี้ก็ผัดเห็ดชนิดเดียวกันนี่เลยจ้ะ
ผัดเห็ดโคน
ใส่ไข่
ใส่ไข่
อันนี้ของเมนูแก้ม
น่ากินมากเลยเมนูนี้
เอามาพี่น้อง
ผัดกะเพราด้วย เลยเลยเลย เมนูแซ่บ
ฮ้อนเมนูนี้
ฮ้อนทะเลอะ เพิ่งปรุงหม้อเมื่อกี้นี่
แซ่บทุกเมนู ส้มตำ ผัดเห็ด แกงเห็ด
วันนี้ปลายพญามีแดดพี่น้อง เมื่อวานนี่มืดมัดมืด
มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง
พี่น้อง ร้อนๆ เลย ไผอยากซดร้อน
หรือไผอยากจุดจวด
อันนี้โทรศัพท์ อันนี้โทรศัพท์ใครอ่ะ
จ้า <laughs> โทรศัพท์อุ้ยเคน หลานน้อย น้องเจ้านายอิ่มแล้ว ผู้เล่นอยู่พวกพี่น้อง เล่น
ไปแล้ว
ไปแล้ว อิ่มแล้ว ไปเล่นแล้ว
เหมือนกันไหม
เหมือนกันจ้า
เหมือนแบบคนนี้ไหม
เหมือนของน้องแก้มเลย คนนี้ก็พูดเก่ง
จ้อยๆ เลย
จ้อยๆ เลย
แต่คนนี้เนี่ยเป็นพี่
กินเก่ง
เจ้านายเป็นน้อง แต่เจ้านายมันตัวใหญ่
ผู้ชายนะ ผู้ชายเนาะ พากันกินเรื่อยๆ พี่น้อง บรรยากาศ
แซ่บๆ มากินนำเนาะ
ครับผม เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ไปครับ แซ่บๆ นำกัน